สุพรีมอัปเดต สนับสนุนโดย สวัสดีเหล่าสาวก Supreme VC ทุกๆคน กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Supreme Update หลังจากหายหน้าหายตากันไปสักพัก Supreme VC ได้มีการขยับขยายอีกครั้ง ก่อนจะเข้าสู่การแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก 2015 อย่างเป็นทางการ ล่าสุด Supreme จัดการเซ็นสัญญาคว้าตัวผู้เล่นสาวจากสหรัฐอเมริกาเข้าร่วมทีมรวดเดียว 2 คน ประกอบด้วยแอชลีย์ เฟเซอร์ ตำแหน่งหัวเสา และดีดี้ แฮริสัน ตำแหน่งบอลเร็ว โดยเมื่อวันที่ 19 กันยายนที่ผ่านมา เฟรเซอร์และดีดี้เดินทางมาถึงเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว 2 ดาวตบสาวเลือดมะกัน นับเป็นผู้เล่นใหม่รายที่ 5 และ 6 ของสุพรีม ต่อจากวิลาวันอภิญญาพงศ์รัตนาพรสนวนรำ อุทัยวันแก่นสิงห์ รวมทั้งทิพย์วิมลภูคงน้ำ ซึ่งทั้งเฟรเซอร์และดีดี้กล่าวคล้ายกันว่า
I was really interested in the city of Bangkok.
ตนเองรู้สึกดีใจและตื่นเต้นมากที่ ได้เดินทางมาเมือง
Have been mostly playing in Europe and always wanted to be in a city of Bangkok.
ไทยเป็นครั้งแรก เบื้อง ต้นอยากโชว์ฟอร์มให้ดี ที่สุดเป็นอันดับแรก จากนั้นจะพยายามทำเต็มที่เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของทีมที่วางไว้
I've heard Thailand has had really good volleyball in the past.
ทางด้านโค้ชยะ นาวาอากาศโทณัฐพลศรีสมุทรนาค หัวหน้าผู้ฝึกสอนคนดังของสุพรีม ที่เดินทางไปรับ2ลูกทีมคนใหม่ด้วยตัวเอง เผยว่าการได้ตัวนักกีฬาต่างชาติเข้ามาร่วมทีมพร้อมกัน2คน ถือเป็นเรื่องที่ดีอย่างแน่นอน เพราะจะทำให้ศักยภาพของทีมแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิม
ผมก็มองว่า เขาน่าจะช่วยทีมของสุพรีมนะครับชลบุรีได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็คิดว่าเราก็ต้องมีการฝึกซ้อมที่เข้ากับระบบกับนักกีฬาเราให้ได้ให้เร็วด้วยให้ไวด้วยเพราะว่าเราจะแข่งแล้ว เรายังไม่เห็นเขานะครับในเรื่องของ skill ในเรื่องของทักษะนะครับว่า เขามีจุดเด่นจุดด้อยอะไรบ้างแต่ว่าคิดว่าถ้าเอาเขามาเราก็ต้องใช้นะครับใช้ให้ได้มากที่สุดนะครับและคิดว่าเขาน่าจะเป็นกำลังสำคัญให้กับ ทีมสุพรีมชลบุรีอีเทคนะครับแต่ว่า อย่างที่บอกว่าอยู่ที่เขาพวกเขาจะปรับสภาพได้ไวขนาดไหนนะครับเพราะว่า ถ้าใครผมมองว่าถ้าทีมไหนปรับสภาพได้ไวนะครับแล้วก็ปรับระบบทีมได้ดีกว่าเนี่ยก็น่าจะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบ
มาตามลุ้นตามเชียร์กันต่อไปว่า สุดท้ายแล้วเฟรเซอร์และดีดี้จะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของสโมสรได้ตามที่แฟนๆคาดหวังไว้หรือไม่ แต่เชื่อเหลือเกินว่าถ้าทั้งสองคนสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแล้ว สุพรีมก็น่าจะได้ลุ้นแชมป์ไทยแลนด์ลีกอย่างสนุกแน่นอน สุดท้ายอย่าลืมมาพบกันนะครับ ในวันที่ 27 กันยายนนี้ บริเวณหน้าสนามชลบุรีสเตเดียม ตั้งแต่เวลา 16:30 น.เป็นต้นไป กับงานแถลงข่าวเปิดตัวสโมสรอย่างเป็นทางการสวัสดี สุพรีมอัปเดต สนับสนุนโดย